ไม่แจกนะฮะเอางี้ดีกว่าเอาเกมง่ายๆแล้วกันนะ ปีนี้นี่ทัวร์คอนเสิร์ตมาหลายจังหวัดมากนะครับก็เกือบทั่วประเทศเลยให้พูดชื่อจังหวัดครับ ที่ลงท้ายด้วยสระอีแล้วกันนะฮะอ่าอุดรธานีอะไรลีลีอะไรได้หมดเลยนะฮะใครพูดจนหมดประเทศก่อนนะครับจังหวัดสุดท้ายนะครับเอาไปเลยให้ฟรีอ่าให้ขึ้นมาก่อนด้วยเออเอาไหมเอามาจังหวัดแรกมาขอเวลาหน่อยอะไรดี กระบี่โอ้เอาของยากเลยเว้ย นนทบุรีบ้านพี่เองสุราษฎร์ธานีครับมีไหมฮะฝั่งนี้เอาไหมปัตตานีเออเก่งเว้ยเฮ้ย อะไรอ่ะลพบุรี อะทะอะไรนะเพชรบุรีคืออะไรชื่อแม่เหรอจ๊ะ อะไร ชลบุรีชลบุรี สิงห์บุรีน่ารักมากเอาไปแล้วอ่ะ อะไรนะ ราชบุรีอ๋อน้องดัดฟันใช่ไหมฮะอะไรนะสระบุรีได้ลูก สุพรรณบุรีบรรหารมา อะไร อะไรจ้าบาทห้าสิบบาท ช่วยกันตะโกนดังๆพี่ไม่ได้ยิน ปทุมธานีน้ำท่วมได้ลูกกาญจนบุรีเออโกบุรีมีไหม ฮะ อุดรธานียังไม่ได้เอาใช่ไหม อุบลราชธานีเออมีไหม อุทัยธานีเออเก่งเว้ยให้เด็กที่นี่ มีไหมลูก ปาจีน จันทบุรีก็มาเว้ยอ่ะมีไหมจะหมดแล้ว เพชรบุรี น้องเสื้อสีชมพูฮะ อะไรนะ สิงห์บุรีเอาแล้วปลาช่อนอร่อย มีไหม การเอาแล้วโกบุรีไง ฮะ อะไรลูกพี่ ปทุมเอาแล้วน้ำท่วมจริงๆไง ฮะ อุบลเอาแล้วเอาแล้วเออกินข้าวเหนียวมาเลยดี มีไหมหมดแล้วเพชรบุรีน้ำหนึ่งฮะน้องเสื้อชมพูมาหาพี่ใกล้ๆครับ เพชรบุรีนับสองฮะมีไหมฮะ ไม่มีแล้วนะครับอ้าวงั้นนับสามเลยเอออาถ่ายรูปกล้องนี้นะฮะเดี๋ยวจะไปลงหนังสือปกเพื่อนรักสัตว์เลี้ยงนะครับ ยิ้มกว้างๆฮะอะไรอะไร อันนี้แถวใช่ไหมลูก เอออ๋ออายอายอายยิ้มดีๆรูปหนึ่งอ่ะให้พี่จุ้มจิ้มเขาหน่อยอ่ะ เออ โอเคขอบคุณมากเลย ขอก่อนหน่อยโอ้พี่คิดอกก่อนแน่นด้วยฮะ ใจสั่นเลยเหลือกี่ตัวดีกว่าเต้ยเหลือกี่ตัวดูก่อนหนึ่งสอง สามสี่ขออาสาสมัครแล้วกันนะไหนๆวันนี้ก็ขึ้นเวทีแล้วนะฮะคือจริงๆแล้วจะร้องตอนเย็นนะครับแต่ว่ามีพายกระซิบนะครับบอกว่าน้องๆพาณิชย์ใช่ไหมอ่าน้องๆพาณิชย์เนี่ยนะฮะมาดูคอนเสิร์ตเอ้ยมาอยู่ตรงนี้ก็เลยร้องเพลงให้ฟังเลยนะครับ กี่คนดีอ่ะสี่คนมาสี่คนฮะ มาเลยครับสี่คนใครก็ได้ครับมาเหลือรางวัลสี่ชิ้นมาเลยครับมาไหมเกมนี้ง่ายมากจริงๆเออเอาน้องๆก็ได้อ่าตรงนี้ไม่กล้าตรงนี้ตรงนี้มาช้อปปิ้งเฉยๆนะฮะเอาไหมมามาขึ้นมาได้ไม่คิดเออมาหนึ่งคนสองคนอีกสองคนเร็ว เร็วตรงนั้นมามาข้างหลังมาหน่อยเร็วบัตรห้าสิบบาทเอออย่าไปกลัวอย่าไปกลัวลุกขึ้นมา ไปไกลพี่มองไม่เห็นพี่ยังสายตาสั้นยังไม่แก่ เออเอาลากมาเออมาสงสัยต้องลากเองเว้ยรอตรงนี้แป๊บนึงนะที่รักนะ นั่งเครื่องบินมาไกลเมื่อเช้าแอร์เอเชียตกหลุมอากาศประมาณยี่สิบหลุมนะ พี่มึนหัวป่ะเฮ้ย เดี๋ยว แล้วเล่นเกมนี้ด้วยนะ ตายแล้วตายแล้วตายแล้วมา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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอีกคนหนึ่งไหมมีอีกไหม เอากับเขาไหมตรงนี้แล้วกันเอาไหม มาเลยที่รักลุกขึ้นมาเออเอาคนนี้ก็ได้ <laughs> เอามาเล่นเป็นเพื่อนหน่อยเลยคนอ่า มีแจกให้สามรางวัลแล้วกันนะสามรางวัลสามรางวัลนะครับ เออมีกองเชียร์แน่ๆนะฮะเดี๋ยวถามก่อนชื่ออะไรนะที่รักครับ อะไรนะ น้องแป้งน้องแป้ง
ชื่อหญิงค่ะ
น้องหญิงครับ
แพรค่ะ
อะไรนะ
แพร
แพร ชื่ออะไรจ๊ะที่รัก
ชื่อโด
โดม โดมนี่หรือเปล่า เกมนี้นะครับช่วยกันเชียร์ได้นะฮะชื่อเกมว่าเกมจับอวัยวะนะครับอ่า เดี๋ยวพี่จะเป็นกรรมการบอกว่าให้น้องๆทั้งสี่คนเนี่ยจับอวัยวะที่ขึ้นต้นด้วยตัวสมมติจับอวัยวะที่ขึ้นต้นด้วยตัวปอปลานะฮะก็จับปากหมับเข้ามานะครับใครจับได้เป็นคนสุดท้ายตกรอบไปนะเอาคนชนะแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับอ่าพร้อมนะพร้อมนะคิดในใจนะฮะเดี๋ยวให้ช่วยคิดนะครับจับอวัยวะที่ขึ้นต้นด้วยตัว ขอไข่ครับ เออเอาโหช้ามากลูกเออไปไปนั่งที่บูธหน้าแบบสำรองต่อลูกเออเออเก่งมากเก่งมากอ่ะขยับมา อันนี้เพิ่มกติกาครับคนเหลือสามคนห้ามจับซ้ำกันอ่า ห้ามจับซ้ำกันนะโอเคนะรอบนี้ตกรอบคือได้คู่ชิงเลยนะฮะ เชียร์อยู่ไหมเชียร์น้องโดมอยู่ไหมเออเอาปรบมือให้น้องโดมไปแล้ว โอ้โหเฮ้ยแฟนคลับมันเยอะกว่าเดอะสตาร์อีกว่ะและเนี่ยมีเพื่อนไหมคนนี้ไหนเอาสามคนเอามีหมดมีหมด เนี่ย เออ เออน่ารักว่ะ เอาว่า ห้ามซ้ำกันนะเหล่เพื่อนด้วยนะครับใครซ้ำรีบเปลี่ยนนะครับและใครจับคนสุดท้ายกลับบ้านนะฮะ จับอวัยวะที่ขึ้นต้นด้วยตัว นอนหนูครับ เดี๋ยว อันนี้อะไร ไม่ได้แล้วหน้าไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปล่อยพอแล้ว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 
เอาเอาลงได้แล้วลูกเอาลงลูกเออ ใจจะหายน้องเขามีฉุกคิดกันนะน้องดู น้องดูอ่าเอารอบชิงชนะเลิศนะครับไหนๆวันนี้ก็บินมาไกลนะฮะจริงๆในออกค่าตั๋วเครื่องบินแอร์เอเชียมาให้ผมนะฮะวันนี้บินได้สะเทือนมากนะครับนึกว่าจะไม่ถึงแล้วนะฮะรอบสุดท้ายตัดสินนะครับ ให้จับผมแทนนะฮะอ่า ใครจะเลือกตัวอักษรนะยกมือฮะ มีไหม ไม่ให้นะขอไข่ไม่ให้นะ
ต่อเต่า
ต่อเต่าได้ไรตูดพี่เหรอ จะดีเหรอ เอามา ชิงชนะเลิศนะ ให้รางวัลแล้วนะ เดี๋ยว เอาตัวอะไรดี ขอไข่ จับอวัยวะที่ขึ้นต้นด้วยตัว ขอควายครับ ทำไมต้องชวนก่อนลูกเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยแล้ว ปรบมือให้เพื่อนหน่อยเอามาชิงชนะเลิศเออเอาไปครับเอาถ่ายรูปครับอ่าอันนี้หน้าข่าวอาชญากรรมไทยรัฐพรุ่งนี้นะฮะ อ่ายิ้มสวยๆฮะ โอเคขอบคุณมากเอาเพลงสุดท้ายแล้วกันนะวันนี้